สวัสดีครับผม นี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้ หัวลาก ซีรีส์700นะครับมันจะเป็น เกียร์ตัวนี้เกียร์ออโต้ นี่
นี่เกียร์ออโต้พี่
เกียร์ออโต้ตัวนี้ไม่มันจะไม่มีแป้นคลัตช์นะครับ จะเป็น คันนี้ขายล้านกว่าบาทนะครับ
เท่าไหร่ป้าคันนี้เท่าไหร่
ต้องทะเบียน1,300,000
1.3 ล้าน โอ้เป็นแท่นแหนบ รอประกอบ แหนบจะเป็น4แผ่นตัวนี้ นี่จะเป็นเกียร์ Zf นะครับตัวนี้ เหมือนตรงนี้เหมือนเขาเปลี่ยนมาแล้วเจน
ระบบรอยเย็บเลยเนาะ
ตัวเนี้ย
ถ้าเป็นสเปนเดอร์บ้านเราไม่มี
ใช่ มันจะตัดแค่ตรงนี้เลย สเปนเดอร์บ้านเราจะตัด
แต่มันเป็นสองเพาแท้ไงนะ
ใช่ มี diff lock อ่ะ เธอดูหน่อย
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ดิฟล็อก
หัวมันอยู่ตรงไหนครับหัวมันนะ นี่จะเป็นเทอร์โบไฟฟ้า หัวมันอยู่ไหนครับ
หัวอยู่ไหนปะ
อยู่หลังบ้าน
ยังไม่มา อ๋อหลังบ้าน
อ๋อหลังบ้าน แต่ก็เก็บสีให้ใหม่หมดใช่ไหมครับ
ฮะ
เก็บสีใหม่หมดใช่ไหมครับ
ได้ให้กี่ตังค์แถมได้
อ๋อแถมได้
แถมสี
แถมสี
ทำหน้าใหม่ด้วยเปล่า
แปลงหน้าเลยแปลงหน้าก็ว่ากันอีกทีเพราะว่าเฮียใจดีไม่ต้องห่วง นะ
สำหรับเอซังให้อยู่แล้ว
<laughs>
พาคนมาซื้อได้เลย
โอ้แท่นแหนบ
สวยไม่สวย ถ้ามันเป็นแหนบด้วยนะส่วนมากเป็นถุงลม
ใช่ครับ
อ๋อมันมีโช้คอยู่ตรงกลางด้วยเจน เนี่ยมีโช้คอยู่ตรงกลางเลย เนี่ย
ใช่
แท่นแหนบไม่เคยเห็นมีโช้คเลยว่ะ
อันนี้มีด้วย
นี่มีโช้คเลยเว้ย
กันสะบัดกันอะไรเขาก็นั่นนะ
มานานยังครับคันนี้
เพิ่งมาครับอาทิตย์เดียวเอง
สีเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
เพิ่งมาอาทิตย์เดียว
ขับสบายรุ่นนี้ขับสบายมาก
นี่ KX C มันจะเป็น KX UJ เครื่องรหัส UJ
คัสซีก็ไม่มีอะไรนะคัสซีก็ยังสมบูรณ์อยู่เนี่ยยังกิ๊บๆอยู่
มีแค่ผิวเฉยนิดเดียว สนิมแต่ว่าเขาเก็บงานให้ใหม่หมด ทำสีให้เรียบร้อย
มันแจ๋วเลยว่ะ ชอบแต่เกียร์มันนี่แหละ กำลังนิยมเลยครับรุ่นนี้
ขายรถดีจนอ้วนเลยหนูอ่ะเอซัง
ค้นหา
<laughs>
แต่ก่อนมันผอมเลยอ้วนแล้วเนี่ย
รุ่นนี้เขากำลังนิยมนะเกียร์
ค้นหารุ่นนี้เยอะอะพี่
ใช่ครับ หาเกียร์ตัวนี้แหละ
เอาไปขายดิ
มัน
หาคนมาซื้อ
ครับเดี๋ยวถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวหาคนมาซื้อให้ครับ
แต่เครื่องแห่งนี้เลยเครื่องไม่มีเยื่อมเลย
กิฟเลยอ่ะเนี่ย
เครื่อง
โอ้โหนี่เทอร์โบไฟฟ้าด้วยเจน สวยกิฟ
เนี่ยตามจริงถ้ามันเยื่อมมันจะเยื่อมตรงนี้ก่อนไงแต่อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้มันก็ชอบเยอะไหมตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะไม่ชอบ
แต่อันนี้มันแห้งหมดไง
ใช้ได้ ผมเข้ามาทั้งคันเลยนี่หว่านะ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยได้ไหม
อย่าเลย
อ๋อไม่เอาครับ <laughs> ได้ครับผม
อย่าเลย
มันเยอะไปตรงเนี้ย
โห สวย
หัวน่าจะเป็นสีนี้แต่ว่าเลือกสีได้
ใช้ได้อยู่ แปลกเลยที่มีโชคอะเนาะ นี่มีคู่หลังเลยนี่คู่หลังยังมีอีกอ่ะ
ข้างหลังก็มี ไอ้นี่มีอันนี้ด้วยเอ๊ะลากอันนี้ได้ด้วย ไม่รู้ลากอะไรเนี่ยแบบ
เอาลงได้ป่ะ เออเท่ดี เดี๋ยวมันแบบอ่านไม่ออก
อืม
คัสซีไม่โดนอะไรนะคันนี้
ข้างในก็ไม่เป็นไรนั่นมันกินแค่ผิวนี่นิดเดียวเฉยๆนี่
นี่ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับนี่ที่
เชียงกงรังสิต
เชียงกงรังสิตซอย2เฮียพรชัย เดี๋ยวคันนี้เราก็จบคลิปไป กับไอ้ ซีรีส์700เกียร์ออโต้ Zf ตัวนี้นะ ไอ้นี่ตัวนี้เลย ถ้าเป็นสเปนเดอร์บ้านเรามันมีตรงนี้เจน เนี่ย
เออมันไม่มีท่อไอ้ท่อหล่อเย็นเกียร์
มันไม่มีท่อเนี้ย เพราะเราดูไอ้คันลากรถเราเมื่อวานเนี่ย มันไม่มีเลยไง อ่ะโอเคครับผม
ไป